อ้าวมึงเดินไปเลย กูไม่ไปส่งแล้ว ซ่าแล้วไงในช่องมึงอ่ะ
ซ่าอะไร
แหมเยอะนะมึงอ่ะคอนเทนต์อะไรกูรู้มึงพูดจริง
มันคอนเทนต์ ไม่ได้จริงรักเมีย
เนี่ยมึงเดินไปเลย
เอาก็ไปดิมึงอย่างง้อกูก็แล้วกัน
เออกูไปนะ
เออก็ไปเถอะอย่างง้อกูก็แล้วกัน
กูไม่ง้องอยู่แล้ว
อย่ามาสะกิดกูก็แล้วกันอย่าสะกิดงิ่ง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 จัด
มึงเงินเยอะในช่องมึงอะซ่าน่าดู
มันเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์มึงก็ต้องเข้าใจ
กู กูกูไม่เชื่อมึงหรอกคอนทงคอนเทนต์อะไรกูรู้มึงพูดจริง
กูรักมึงกูจะพูดจริงได้ไง
ทำมาเป็นพูด
พูดแหละ
เอเขาให้กูดูหมดแล้วแหละมึงอะมึงย่ามึงย่ากูก็ไปเข้าไปดูมาแล้วเนี่ยในช่องมึงเนี่ย เนี่ยมึงเดินไปเลย
งั้นมึงเอาเงินเดือนไหมกู
ไม่มี เงินเดือนมึงมีที่ไหนล่ะมึงทำฟรี
มึงเอาเปรียบกูนะ
อ้าวเงินเดือนอยู่ในบัญชีกูก็ต้องของกูดิมันอยู่อะไรของมึงอะ ไปมึงเดินไป
กูซื้อมึง กูซื้อมึงมานะ
ซื้ออะไร
กูซื้อมึงมานะ
ไม่มีให้กันแล้ว มึงก็ได้กูแล้ว
หายกัน
ให้กัน
แล้วมึงไม่ได้กูไง
ไม่ได้
เออมันก็เสียวด้วยกันทั้งคู่แล้วมึงจะอะไรวะ
อืม
เออมันก็มึงก็คือกูมั่งดิตังอ่ะเออถ้าจะให้กูไปอ่ะ มึงก็เสียวกูก็เสียวอ่ะ
ไปไป เสียวโสอะไรมึงเดินไปเลย
แค่นี้